สวัสดีครับ คลิปนี้พามาชมบรรยากาศยามเย็นของโคกหนองนาโมเดลหน่วยที่สองของเราครับ กับการทำการหนึ่งวันครับวันนี้ กับพิกัดที่บ้านสวายสอครับตำบลชุมแสงอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ชั้นบนเกือบเรียบร้อยครับ เกือบนิดหนึ่งฮะเหลือนิดเดียวฮะก็จะเรียบร้อยครับ นี่ฮะ ตรงนี้ก็จะทำเป็นคลองไส้ไก่ออกไปครับตรงนี้ตรงมุมเนี้ยเนี่ยตรงนี้ที่หมุดปักกันเนาะ เลยพามาดูบรรยากาศเย็นๆครับผม สบายๆกับทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับ โคกหนองนาก็ต้องขุดที่นานะฮะเราอยู่ที่นาครับอยู่ที่ไร่ที่นาอยู่กลางบรรยากาศ ท้องทุ่งครับ กับบรรยากาศเย็นๆครับวันนี้ฝนน่าจะไม่ตกครับ โอ้สบายแล้วผม เย็นสบายครับบรรยากาศไม่ร้อนครับเนาะบรรยากาศเย็นๆครับไปดูบรรยากาศท้องไร่ท้องนา บรรยากาศบ้านนอกคอกนาของพวกเราครับ กับพิกัดที่บ้านสวายสอครับ ตำบล ชุมแสงครับผมเนาะนี่ฮะบรรยากาศเย็นๆฮะดูพ่อแม่ลูกครับฮะ ขี่รถ มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างก็มาจากนามีความสุขเหลือเกินเนาะ ถนนเส้นนี้ก็ตัด มาจากบ้านประดูครับที่จากถนนดำใหญ่เนาะแล้วก็เข้าเพื่อที่จะเข้ามาบ้านสวายสอครับ พวกเราไม่เคยรู้เส้นทางนี้ครับเพิ่งมาขุดโคกนาจะได้รู้เนาะ บรรยากาศยามเย็นของการทำงานของพวกเรา สบายๆครับชิลๆ แดดร่มลมตกครับกับบรรยากาศ ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยเมฆครับแต่ว่า ไม่น่าจะมีฝนครับผมเนาะ บรรยากาศเย็นๆครับ บรรยากาศสบายๆฮะ ที่จริงตรงแปลงนี้ผมว่าถ้ามาขุดช่วงตุลาก็ยังขุดได้ครับเพราะว่ามันเป็นดินเหนียวข้างล่างครับพอจะสูบน้ำออกได้ครับแต่ขุดได้เหมือนกันเนาะ เจ้าของแปลงบอกว่าวันนั้นหมดสิทธิ์แล้วเนาะหมดสิทธิ์ที่จะขุดแล้ว ไม่มีใครมาขุดให้ครับ แต่ก็ยังเหลือหจกเราครับที่ยัง สู้แล้วก็ยืนหยัดกับโคกหนองนาครับ พวกเราโตมาเพราะโคกหนองนาครับเปิดงานโคกหนองนาครับ ครับเจ้า เอ็ก ซี กับ เอ็ก จี คันนี้ครับผมเนาะก็ซื้อมาก็ตั้งแต่มาอยู่กับทีมงานพวกเราก็ออกมาป้ายแดงครับมาจากประเทศจีนครับเนาะ นั่งเรือมาครับเนี่ยเจ้านี้ฮะเจ้า เอ็ก ซี เอ็ก จี เอ็ก อี สองหนึ่งห้า ซี ครับนั่งเรือมา ก็มาอยู่กับทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนาก็ไม่ได้หยุดได้หย่อนละ ไม่เคยได้หยุดได้หย่อนกับเขาครับทำงานตลอดนะผมภายใต้เวลา เราออกมาประมาณหกเดือนนี้ฮะ หกเดือนนี้ก็ไม่เคยได้หยุดเลยครับ ทำงานตลอดนะ อยู่แต่กับโคกอยู่แต่กับน้องอยู่แต่กับนาเนี่ยทำไม่ได้หยุดได้หย่อน ไม่เคยได้ไปขุดยังไม่เคยได้ไปขุดดินขึ้นดงขึ้นดำกับเขาเลยฮะ ยังไม่เคยได้ขุดดินขายเขาเลย ก็อยู่โคกหนองนามาเลยครับเนาะ ตักสบายๆเย็นๆเนาะ กับบรรยากาศยามเย็นครับอัปเดตอัปเดตหน้างานยามเย็นของพวกเราครับยามจะเลิกงานก่อนเลิกงานครับนี่ก็ ใกล้ถึงเวลาเลิกงานแล้ว ห้าโมงเย็นแล้วครับผม ถึงเวลาที่จะต้องเลิกแล้ว ก็เลยถ่ายบรรยากาศช่วงเย็นครับกับ โอ้โหฝนโปรยๆนะฮะเนี่ยพูดปั๊บมาปั๊บครับ กับหน้างานของพวกเราวันนี้ครับอัปเดตหน้างานเนาะอัปเดตหน้างานช่วงเย็นก็ชั้นบนครับ ชั้นบนของบ่อใหญ่บ่อแรกครับก็น่าจะจบครับผมจบที่ชั้นบนอ่าชั้นบนเรียบร้อยเหลือปูนน้อยๆครับลงไปค่อยๆโยนขึ้นมาครับเนี่ยพอดีดินมือมันจกไม่ถึงเนาะ ก็จะจบแล้วครับชั้นบนนี่ก็คือไม่น่ามีปัญหาครับจบชั้นบนก็พรุ่งนี้เช้าก็เปิดทางฮะ เปิดทางลงครับผมเนาะเราจะออกทางมันจะมีสองทางที่ลงได้ฮะคือทางนี้ทางนู้นคือของไส้ไก่ออกแล้วก็ทางนี้ของไส้ไก่ออกครับก็เลยว่า เราสามารถที่จะทำทาง ขึ้นทางลงได้สองทางครับผมเนาะ แต่ทางที่ดีออกตรงมุมดีกว่าฮะ เนี่ย ฝีมืออาจารย์ปอนครับนิ่งๆเนิบๆครับทำงานได้เยอะครับ ช้าแต่ชัวร์ไม่ใช่ว่าเชิงช้าครับก็คือรถทำงาน เรื่อยๆตักไม่ได้หยุดเลยครับหัน คายดินก็หันมา จ้วงขึ้นไปอย่างจ้วงนี้ดูครับตืดครับเนาะจ้วงขึ้นไป ยกครับยกแวบเตรียมตัวที่จะคายดินครับ คายดินอ่าคายปั๊บหันปั๊บครับเนี่ยดึงสวิงกลับมาทันทีเนาะ บรรยากาศยามเย็นของท้องไร่ท้องนานี่คือมีความสุขเนาะ ส่วนมากผมก็ก่อนที่ทำโคกหนองนาก็อยู่แต่ในเมืองครับ ช่วงเย็นนี่ก็อยู่แต่ในเมือง เช้าก็อยู่เมืองครับตื่นเช้ามาสว่างที่เมืองฮะ แล้วก็เย็นที่เมือง ก็จะเผชิญประจับบรรยากาศของ อ่า เมืองครับเนาะเทศบาลเงี้ยเนาะ ผู้คนพลุกพล่านมากมายครับ แต่เราพอได้มาสัมผัสโคกหนองนาฮะ ตั้งแต่มาทำโคกหนองนามาก็ได้อยู่แต่กับท้องไร่ท้องนาต้องวัน เช้าวันไหนมีมาภารกิจที่ต้องดูแลน้องก็ มาแต่เช้าอยู่ถึงเย็นถ่าย ยูทูบ ถึงเย็นครับได้สิบคลิปมาโห แล้วก็ ที่นั่งเฉยๆดีกว่าอยู่เฉยเนาะถ่าย YouTube ไปด้วยครับเนาะคุยไปด้วย ถ่ายรถทำงาน ลงให้พี่ๆน้องๆที่ชื่นชอบรถขุดได้ดูกัน ดู YouTube ดูฟรีครับเนาะดูฟรี ก็เราให้ดูใครชื่นชอบเด็ก หนูๆเด็กๆที่ชอบโคกหนองนาหรือชอบรถขุดก็ได้เห็นรถขุดการทำงานรถขุดเนาะ แล้วก็ ท่านใดที่ชอบเรื่องโคกหนองนาก็ได้เห็นโคกหนองนาของพื้นที่และแต่ละพื้นที่เนาะบริบทของเขาของเราตำบลเขาตำบลเราว้าย ฝนตกเสยเลยครับผม ว่าจะไม่ตกแล้วครับแต่ตกเสยครับนี่ฮะ รินรินแล้วฮะฝนรินแล้ว โอ้ ฝนรินเฉยเลย เหลือนิดเดียวจะจบครับ ตรงมุมเนี้ย ดินอีกประมาณไม่กี่คิวครับ ชั้นบนนี่น้ำท่วมครับแต่ว่าชั้นล่างนี่แข็งโป๊กครับ ผมเจอใหม่ๆตกใจหมดเลยครับเนาะ น้ำขนาดนี้จะให้เราขุดยังไงครับ แต่ขุดออกไปนี่โอเคเลยครับผมเนาะ เจ้าของแปลงยิ้มแป้นแล้วครับแต่หาไม่เอาตัวยังไม่เจอเลยครับวันนี้ นั่งตากฝนครับกับบรรยากาศโคกหนองนายามเย็นครับกับหน่วยงานของพวกเราทีมงานหน่วยที่สองสุรัตน์ขุดโคกหนองนา ว้า อืมฝีมือครับฝีมืออยู่แล้วครับ อาจารย์ปอนครับผม น่าจะเอาให้จบครับเหลือไม่เยอะครับ บรรยากาศยามเย็นครับกับอัปเดตหน้างานของพวกเราครับวันนี้ก็ทำทำการหนึ่งวันแรกครับกับโคกหนองนาโมเดลสามไร่ครับพิกัดที่บ้านสวายสอครับ กับช่วงเย็นครับทำงานได้ขนาดนี้แล้วเดี๋ยวให้ดูครับว่าชั้นแรกของเราจบไปแล้ววันนี้ ครับพรุ่งนี้ก็ได้เริ่มลุยชั้นสองครับ ชั้นสองถ้าไม่มีอุปสรรคปัญหาอะไรก็น่าจะ พรุ่งนี้น่าจะได้ดึงดินก่อนช่วงเช้าดึงดินเข้าไปที่มุมจุดรถครับดึงดินเข้าไปที่ให้ดึงฝั่งนู้นเยอะสุดแล้วก็ ดึงดินเสร็จก็พรุ่งนี้ก็น่าจะได้ ลงชั้นล่างครับ ชั้นล่าง ไม่แน่ครับอาจจะจบเสียด้วยซ้ำครับกับโคกหนองนาแปลงนี้กับบ่อนี้ ดูสถานการณ์นะครับฝีมืออาจารย์ปอนไม่ต้องห่วงครับ อาจจบแน่ๆ ถ้าจบพรุ่งนี้ก็ได้ลงบ่อเมื่อรืนก็ได้ลงบ่อที่สองครับ อีกหนึ่งวันสองวันก็เป็นสี่วันห้าวันโดยเฉลี่ยห้าวันถึงหกวันก็จบครับกับหนึ่งแปลงของพวกเรา แต่ว่าไม่รู้ว่าฝนฟ้าจะอำนวย เราหรือเปล่าครับหรือฝนฟ้าก็จะมาตามฤดูกาลครับโอ้โห ทางโน้นครับฟ้าแลบครับขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ